คือเมื่อกี้ผมไปซื้อน้ำแข็งใสมาครับนะ ซึ่งผมก็แบบหาคลิปใน YouTube ดูอย่างเงี้ยแบบจะกินไปด้วยดูไปด้วยอะไรเงี้ย คือตอนซื้อมาผมก็เออกินไปหน่อยแล้วแหละ แล้วทีนี้ไปหาคลิปในพวกใน YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยพอหันมาอีกที โอ้ยสัตว์ไม่มีแต่น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวดู ไอ้เหี้ยละลายเร็วชิบหาย อากาศอย่างร้อนเลยสัตว์ อือหือไอ้เหี้ย ถ้าอากาศมันจะร้อนขนาดนี้นะแม่งไปเซเว่นดีกว่าไหมตากแอร์ฟรี คิวก็ซื้อไรแดกแค่นั้น ในเมื่ออากาศแม่งร้อนอย่างเงี้ยเราต้องไปกระโดดน้ำเล่นกันนะ เย้ ไอ้นาย
ว่า
อากาศแม่งโคตรร้อนเลยว่ะไปโดดน้ำเล่นกัน
เออปะอากาศร้อนโดนได้
เออมามาโดของแล้วของมันอยู่ไหนวะ
เออ ของอยู่ในห้อง
เฮ้ยสอบไปไม่มีเว้ย เอ้ยแดกไปหนึ่ง
ไอ้โจ
<laughs> เอาไปทางไหนวะ <laughs> เอ้ยเจอ
เป็นได้เลยนะ
กระเป๋าเว้ยกระเป๋าไปโดกัน ไหนวะ เอ้ยเอ้ย เออจะอยู่โอ้อะไรเนี่ยโปโปโปแล้วโปแล้ว
โอ้พ่อ
ไอ้เฮียระเบิดอ๋อควันกูตกใจอ้าวสัมภาระปลอดภัยอ้าวทำไมตำรวจได้สองหมื่นแล้ววะ แล้วกระเป๋าอยู่ไหนวะไอ้เฮียกูงง
มาอยู่กระเป๋ามานานแล้ว
เอ้าโอ้ยกูไม่มีสมัย เฮ้ยเยอะเฮ้ย กูไม่สู้กูวิ่งอ้อมครับต้องอ้อมกระเป๋าสัมภาระ ปลอดภัยแล้ว เฮ้ยไอ้เฮีย อ้าวเฮียเพื่อนไม่ช่วยกูเลยโอ้โหสัตว์เยอะอีกโอ้ยกูจะอ้อมไปลอยหลังใช่ไหมเฮียแม่งรู้อีก อ้าวเฮียตามกูอีกแล้ว
เอากระเป๋าเนี่ยเราไปไม่ว่าหวย
อ้าว ชนะแบบเงียบๆอืม
จะหัวแตก
เออ เออ เย่ฝันมัวโดนด้วยเว้ยเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋ากูได้แดกแล้วกูได้แดกแล้วเอี้ย มาขวางกูเฉยเลย เฮ้ยโอ้โห ไอสัตว์โคตรเยอะกูวิ่งแป๊บแม่งเอาเชี่ยโค้งทางแล้วโอ้ไอสัตว์ อืมสูตรสูตร
โอ้โหดูมันเข้ากระเป๋าดิ
อ้า แล้วใครวะ
ไอ้เจ้าเราอย่าไปอย่าไปคนเข้ากระเป๋าเต็มเลย
รู้แล้ว โอ้ไอสัตว์
โอ้โห
<laughs> โคตรเยอะเลยเหี้ย เออ อ้าวเชื่อมไปทางไหนวะกูงงทางเฮ้ยนี่ไงใช่ป่าวะ
กุมกระเป๋าสารคามอย่างเงี้ยเว้ย
โอ้ยสัตว์ โคตรเยอะเลยเหี้ยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ใจเย็น โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปหนีกันหนีกันอ่า รอดแล้วกูเอ้ยอ่ะอ่ะสัตว์ตกใจหมด
เว้ย
แง่ที่หนึ่ง อ่ะโดวิ่งไอ้เหี้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> แม่งวิ่งไปเลยแม่งไม่สนใจใครเลยไอ้เหี้ย อ้าวทางโน้น
กระเป๋าอยู่ที่เลดี้
อะไรอะไร อ้าวมีทางนี้ด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยฟันไม่โดนได้ไง เออ ต้องตามไปกระเป๋าอะแล้วมันถืออะไรวะไม่เห็นมีกระเป๋าเลย
มันถืออยู่ไงมึงเห็นเหรอมันไม่
ไม่เห็นไงกูไม่เห็นไง ไอ้เหี้ยแม่งเอา ไม่มีทางนี้ด้วยกูเพิ่งรู้
มันไม่สามารถเห็นด้วยมือเปล่า
ชนะรัวๆเลยไม่แพ้เลย ไอ้เหี้ยมารอกูแล้วแซด มาเด้
เออ
เกือบแล้ว กระเป๋ากูอยากถือบ้างขอตาหนึ่งไม่ได้ไงวะ
มึงไปหากระเป๋าที่ลูกกระเป๋าอ่ะ
เออหาอยู่
มันตายกระเป๋าอ่ะ
เนี่ยอ้าว เอาไอ้เหี้ยแม่งมาเฝ้ากันอย่างนี้เลยเหรออย่ามายุ่งกับกู <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรเกรียนอ่ะแม่งวิ่งแบบนี้เลย
ไม่ง่ายพอมันเป็นนำแล้วก็พลิกไหลเธอรู้จักไหมไทยบัตรเอลสลิแล้วก็บิ๊กใหญ่